สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับใน part นี้สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ หลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับมีในส่วนของฝนตกลงมานะครับบางพื้นที่ก็หนักสลับเบานะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับแถวอุดรธานีแถวจังหวัดเลยนะครับเมื่อเช้านี้ฝนตกหนักแล้วก็ ตกปล่อยๆในหลายพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ได้รับน้ำพอสมควรนะครับในการมาเติมความชุ่มชื้นให้กับในส่วนของ พื้นที่เพาะปลูกนะครับในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็ตกปล่อยๆนะครับตกหนักสลับเบานะครับแต่ก็ถือว่าเป็นฝนที่มาถูกช่วงถูกเวลานะครับในช่วงนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะปลูกมันหรือว่าปลูกมันไปแล้วกลัวว่าจะไม่รอดนะครับถ้าแล้งต่อนะครับเมื่อเช้านี้นะครับหลายพื้นที่ฝนตกหนักนะครับแถวอุดรธานีแถวหนองบัวลำพูนะครับแถวจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องไปยังหนองคายบางส่วนครับบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับมีหลายพื้นที่ฝนตกเมื่อเช้านี้แล้วก็ ที่สำคัญนะครับในช่วงวันนี้ยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะครับหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อแล้วก็ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับที่จะเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับถือว่าเป็นการแจ้งเตือนภัยในช่วงครั้งแรกของรอบแรกของปีนะครับของปีวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะครับก็น่าจะมีฝนมาเติมในส่วนช่วงนี้ ก็ล่าสุดนะครับในช่วงวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงนะครับหลายจังหวัดนะครับรวมทั้งนอกจากนั้นก็ยังมีสีเหลืองอีกหลายจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ สีแดงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงวันนี้นะครับที่ต้องจับตาเฝ้าระวังนะครับอาจจะได้ทั้งลมและฝนนะครับสีแดงประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับจังหวัดตากนะครับทางด้าน รอยต่อระหว่างภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับจังหวัดตากนะครับ สองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ สามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สี่จังหวัดพิจิตร ห้านครสวรรค์และก็หกอุทัยธานีนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงวันนี้ต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับในระยะแรกนะครับอาจจะมีลูกเห็บแล้วก็ฟ้าผ่าฟ้าร้องมาด้วยนะครับต้องเฝ้าระวังนะครับ หกจังหวัดนะครับตากกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับเรียกว่าเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองนะครับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงสีเหลืองอีกหลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูประกอบไปด้วยภาคเหนือนะครับหนึ่งเชียงใหม่สองลำพูนสามลำปางสี่สุโขทัยนะครับ ในส่วนของภาคเหนือสี่จังหวัดนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลือง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วยนะครับสี่จังหวัดนะครับในส่วนของภาคเหนือเพิ่มเพชรบูรณ์ก็ไปด้วยท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้เพชรบูรณ์ได้อยู่ในภาคเหนือนะห้าจังหวัดนะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับเลยสองหนองบัวลำพูสามอุดรธานีสี่หนองคายห้าสกลนครนะครับทั้งหมดห้าจังหวัดนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของภาคอีสานตอนเช้าเริ่มมีฝนตกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับในโซนอีสานตั้งแต่ตีสี่นะครับ จังหวัดเลยจังหวัด หนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครจังหวัดหนองคายนะครับได้รับฝนในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้นะครับตั้งแต่ประมาณตีสามตีสี่นะครับ นอกจากนั้นนะครับภาคกลางนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับ พื้นที่เสี่ยงสีเหลืองประกอบไปด้วยชัยนาทนะครับ ชัยนาท พระนครศรีอยุธยานะครับ ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับขออภัยท่านผู้ชมชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง ลพบุรีแล้วก็สระบุรีนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองวันนี้ภาคกลางนะครับเป็นภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะครับ ย้ำนะครับสรุปพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองประกอบไปด้วยหนึ่งเชียงใหม่สองลำพูนสามลำปางสี่สุโขทัยนะครับ ห้าเพชรบูรณ์หกเลยเจ็ดหนองบัวลำพูแปดอุดรธานีเก้าหนองคายสิบสกลนครสิบเอ็ดลพบุรีสิบสองสระบุรีสิบสามชัยนาทสิบสี่สิงห์บุรีสิบห้าอ่างทองสิบหกกาญจนบุรีสิบเจ็ดราชบุรีนะครับสิบเจ็ดจังหวัดเสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับวันนี้แล้วก็ บวกกับอีกหกจังหวัดนะครับเสี่ยงภัยสีแดงก็เป็นทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจังหวัดนะครับที่ต้องเฝ้าระวังวันนี้นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นยังมีประกาศนะครับให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรนะครับ สภาพอากาศวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นเชียงใหม่ลำพูนลำปางกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรและเพชรและเพชรบูรณ์นะครับในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับหมอกในตอนเช้าฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงนะครับเน้นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายและสกลนครนะครับ ภาคกลางเมฆบางส่วนกับหมอกในตอนเช้าฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นกาญจนบุรีราชบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับ ภาคตะวันออก เมฆบางส่วนกับหมอกในตอนเช้านะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้เมฆบางส่วนกับหมอกในตอนเช้ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ เน้นชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเหนือตอนล่างกลางตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งก็ในช่วงเช้านี้นะครับถ้าเช็คในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็แถวภาคอีสานตอนบนเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับก็มีฝนตกมาต่อเนื่องรวมทั้งหนองบัวลำพูด้วยนะครับภาคกลางตอนนี้ก็มีอยู่แถวนะครับนครสวรรค์นะครับแถวพิจิตรนะครับแถวเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับที่กำลังตกอยู่เช่นเดียวกับในโซนภาคกลางตอนนี้กรุงเทพมหานครและก็สมุทรปราการนะครับมีฝนนะครับเช่นเดียวกับในส่วนของทางด้านฝั่งนครนายกบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนนี่คือฝนช่วงแรกที่มานะครับแล้วก็มีมาเติมเรื่อยๆนะครับนครสวรรค์มีฝนในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังในส่วนของช่วงแรกจะมีลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคเหนือตอนนี้ เช้านี้นะครับมีกลุ่มฝนอยู่โซน แถวนี้นะครับที่กำลังตกต่อเนื่องแถวปงนะครับ แถว รอยต่อระหว่าง พะเยากับ ลำปางพะเยากับน่านนี่นะครับแถวนี้นะครับก็มีในส่วนของกลุ่มฝนที่ตกนะครับแล้วก็น่าจะมีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับก็เฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ ลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนฟ้าคะนองแล้วก็เฝ้าระวังในส่วนของลูกเห็บตกนะครับท่านผู้ชมที่อยู่เหนืออีสานกลางตะวันออกอ่าเหนือเหนืออีสานแล้วก็ภาคกลางนะครับท่านผู้ชมก็เฝ้าระวังนะครับนี่เป็นข้อมูลจาก ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวไปดูในส่วนของที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้นะครับก็ ก็เป็นประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ สี่ แล้วนะครับมีผลกระทบถึงวันที่สิบหกมกราคมนะครับ ก็ สาเหตุเกิดจากคลื่นกระแสลมฝั่งตะวัน ตกฝ่ายตะวันตกนะครับแถวจากประเทศเมียนมาและเคลื่อนที่ผ่านประเทศไทยประกอบกับจะมาผนวกกับความกดอากาศสูงปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่ลงมานะครับ ปกคลุมในส่วนของภาคอีสานและก็ทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นครับ จากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมมีองค์ประกอบสามส่วนนะครับท่านผู้ชมก็คือมีกระแสคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากเมียนมาพัดสอดเข้ามาแล้วก็ในขณะเดียวกันมีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความหนาวเย็นเข้ามานะเป็นมวลอากาศเย็นเข้ามาแล้วก็มาเกิดแนวปะทะ ดึงให้เกิดในส่วนของลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมอ่าวไทยตอนบนภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้นะครับ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรภาคเหนือนะครับก็เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์และตากนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมินครนครราชสีมานะครับภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรและตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่สิบห้า สิบหกนะครับเลยแล้วก็ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่คือในส่วนของแนวโน้มวันนี้นะครับที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวดูโมเดลนิดหนึ่งนะผู้ชมพามาดูโมเดลในช่วงประมาณนะครับ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับดูบ่ายวันนี้ก็ ยังคงต้องเฝ้าระวังโซนนี้นะบ่ายแก่ๆนี่นะครับแถวขอนแก่นมีโอกาสนะครับชุมแพขอนแก่นอุดรธานีนะครับเลยภูเรือเลยนครไทยพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์โซนนี้นะครับ แล้วก็แถวปากช่องโคราชก็มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับในช่วงบ่ายวันนี้แถวปัวน่านนะครับแถวเชียงรายนะครับ แล้วก็แถวอุ้มผางจังหวัดตากกรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดได้นะครับระยองจันทบุรีมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ แล้วก็ถ้าในช่วงค่ำนะครับก็นี่นะครับตรงจุดที่กรมอุตุนิยมวิทยาทำเป็นพื้นที่สีแดงนะครับแถวนครสวรรค์พิจิตรโซนนี้นะครับ บางมูลนาคชุมแสงนครสวรรค์บ้านไร่อุทัยธานีบ้านโค้งวิไลกำแพงเพชรโซนนี้นะครับพานกระต่ายนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะพระนครศรีอยุธยานะครับกาญจนบุรีนะครับ นนทบุรีมีโอกาสเกิดฝนนะครับคอนบุรีโคราชนครราชสีมานี่นะมีโอกาสเกิดฝนลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองในช่วงค่ำคืนหัวค่ำวันนี้นะครับในคืนนี้แล้วก็มีโอกาสจะเกิดต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับในช่วง ตีหนึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีนะครับ นครสวรรค์ เพชรบูรณ์พิษณุโลกโซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงคืนนี้ก็เฝ้าระวังนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับช่วงนี้ท่านผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ